ครับวันนี้วาฟเฟิลอั้มกะภานะครับ ก็พามาดูในส่วนของเตาที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ตรงนี้เราใช้อยู่ สองเตานะครับที่หน้างานนะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ ใช้แบบฟิตเนสนะครับ
เอาล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วล้ม
จริงแล้ว เราจะมีอยู่สามเตานะครับ ใช้ทั้งหมดห้าเตาด้วยกันนะครับ เป็นเตาอ่าไส้กรอกสองนะครับ แล้วก็เป็นวาฟเฟิลสาม ช่วงนี้ก็ตลาดขาลงนะครับ
เอารีบขายอย่าไปเจออนุสาวรีย์
ตลาดเป็นช่วงขาลงแล้วก็เลยทำให้เราไม่ต้องเอามาเยอะนะครับสองเตานี้ก็ถือว่า รับงานไหวแล้วครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลูกค้าก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วันเสาร์นะครับ ก็ยังไม่มีลูกค้ามาเดินเท่าไหร่นะครับยังว่างอยู่